เพราะว่าเมื่อเราได้สำแดงให้ท่านทั้งหลายทราบถึงฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และการที่พระองค์จะเสด็จมานั้น เราไม่ได้คล้อยตามนิยายที่เขาคิดแต่งไว้ด้วยความเฉลียวฉลาด แต่เราได้เห็นอานุภาพของพระองค์ด้วยตาของเราเอง
ทำไมคุณถึงกล้าไปยืนประกาศว่าพระเยซูเป็นทางแห่งการช่วยคนรอดบาปก็เพราะว่าคุณทำบาปในเรื่องของการติดยามาหลายปีพอคุณไม่เชื่อพระคริสต์คุณเลิกบาปได้ คุณเห็นฤทธิ์ในการเลิกยาเสพติด คุณจึงสามารถตะโกนต่อหน้าคนที่อยู่ในบาปว่าเข้ามาหาพระเยซูคริสต์ คุณไม่ได้พูดตามนิยายที่คุณฟังต่อๆกันมาว่าพระเยซูเป็นคนนั้นที่ตายไถ่บาปแต่คุณมีประสบการณ์กับฤทธิ์และเดชของพระเจ้าจริงๆที่คุณออกไปขับผีเพราะว่าคุณเคยถูกขับผีออกไง ที่คุณออกไปรักษาโรคเพราะคุณเชื่อไงว่าสิ่งที่ถูกจดในพระคัมภีร์ยังคงเป็นจริงในปัจจุบัน ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องอาย ฮาเลลูยา